สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะทุกคนป้าแตนจะกลับวังเยี่ยมแล้วนะคะกลับจำปาดงแล้วนะคะทุกคน ของ
เรียบร้อย
แล้วก็ฝากไปให้พี่อดิศร
ลืม
มีของไปฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวหัวโพนคืออะไรคุยก่อน
รู้เลยสร้างประเด็นอยู่ด้วยเลยไม่รู้เรื่องราวเนี่ย
เดี๋ยว หัวโพนคืออะไรเดี๋ยวก่อน
เอาเอาอะไรอะไร
เอาเอาเอา
สร้างแต่ประเด็นบอกให้ฟังดีๆฟังดีๆ
อะไรทางนี้ เกิดเรื่อง
ไอหัวหัวโพนคืออะไรตอบก่อน หัวโพนคืออะไร
ฮะ หัวคนก็คือจอมปลวกใหญ่
อ๋อ เราก็เรียกว่าตรงนี้
โอ้
หัวโพนหัวโพน
สร้างประเด็นเรียบร้อยวุ่นวายแจ้
แก้ข่าวครับแก้ข่าวประเด็นดราม่าครับแก้ข่าวแล้วนะครับ ว่าองค์ปู่จำลองไปสร้างที่นู่นนะครับหัวโพนหัวโพนไอเราก็โพนก็โพนนี่
นั่งอยู่เฉยๆมี FC กันมันมาป้า
ฮะ
ป้า มีดราม่าเยอะเลยว่าป้าจะสร้างจำลองให้เนี่ยอะไรมันเนี้ยฟัง
อ่าจบข่าวแล้วเคลียร์ประเด็นดราม่าแล้วนะครับสินะห
หัวโพนที่ไหนป้าชี้
ัวโพน
ฮะ
หัวโพนที่ไหน
นี่ของพ่อที่นี่เลย
พี่นาทีโดนเต็มเต็ม
เออ เดี๋ยวปลากลับแล้วนะครับปลากลับแล้วครับหัวโพนกูว่าเขาเราเข้าใจหัวโพนตรงนี้นะตีครับเขาเคลียร์ประเด็นดราม่านะครับไม่ใช่สร้างที่นี่นะตีนะเข้าใจกันตามนั้นนะครับตีเนาะอย่าดราม่ากันนะครับเป็นการเข้าใจผิดฮะ
เดี๋ยวไปดู
อันนี้ของพี่อดิศร
จะพาไปดูที่
เพื่อนสวัสดีเพื่อน
ทำไม
พาไปดูที่
ไปนอน
อ่ะไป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 พี่เด็กไปไปไป
เดี๋ยว
อ้าวอ้าว
ไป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 
พี่ไทยยังไม่ได้แตก
อ้าว
เอ้า
เลย
อ้าวอ้าวพี่นาที
เอ้โอ้
อ่ะ
นี่ครับนะ
ป้าก็กลับแล้วนะคะทุกคน
อ่าครับผมถูกถูกถูกครับผมสิ่งนี้ก็ประมาณนี้ดีครับสวัสดีครับได้
บ๊ายบาย
ประมาณนี้บอก
คลิปแล้วครับ แก้ข่าวแล้วครับแก้ข่าวแล้ว
แก้ข่าวนะป้าเอ่อกลับนะกลับแล้วนั่นเองนะคะ
อ๋อป้าเดินทาง กลับ
ไปแล้วนะคะ
ทันไหม
ทุกคนทุกคนก็มา
ตามเก่า
ทันครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งป้านะคะ
หัวโพนหัวโพนพี่น้องจำหัวโพนไว้นะคะ
ไปไปไปกินข้าวเพื่อนโน่นโน่นโน่นไปกินข้าวไปกินข้าว
สับสนหัวโพน นะคะ FC หัวโพน
ฮะ
หัวโพนคืออะไร
ไม่ใช่หัวคนนะ
หัวโพน
หัวโพนคืออะไร
เออหัวจักอยู่เหรอวะ
หัวโพนบ่
แมน
หัวโพนก็คือเป็นโพนแล้วอยู่เทิงหัว อยู่เทิงหัวโพนมานะ
อ๋อ
อันนี้ยิ่งหนักก็ไม่เอาละเดี๋ยวพี่นาทีว้าย
เท่านั้นแหละ อธิบายให้ฟังจอมโพเออเอาจริงนะ
เดี๋ยวจะถามเนี่ย
กระจอมโพแล้วหัวโพน
ต่ออะไร
เดี๋ยว
เออตามทงให้ทงหน้าก็สิเป็นเท่านั้นเอาแบบเบิดซ้ำบัดนี้พ่อแม่โอ้
ลุง
โห
ลุงพานยิ่งหนักกว่าพี่นาทีอีกนะเนี่ย
แบดฟอร์ด
ประมาณนี้นะคะ FC
หัวโพนเออเป็นจอมโพ
พี่นาที
ฮะ
แล้วเนาะ
มีประเด็นอะไร มีเรื่องอะไร
ประเด็นเรื่องหัวโพนอะดิ
หัวโพนนี่พี่นาทีรู้ป่ะว่าเป็นอะไรเป็นยังไง
เออ ไม่รู้พี่ก็หัวโพนนึกว่าจะเข้าใจไว้ตรงนี้
เข้าใจว่า
ป้าบอกว่าป้าจ้างองค์สร้างองค์ปู่ไปจิตจำลอง
อ๋อ
ไอเราก็เข้าใจว่าสร้างที่นี่ แต่จริงๆไม่ใช่ไปทางที่นู่น
อืม
หัวโพนหัวโพนเราก็คิดว่าตรงนี้ หัวโพนตรงนี้
อืม
เราเข้าใจว่าต้นมะยมตรงนี้
หัวโพนนี่มัน
เออ
มันเป็นลักษณะแบบว่า ดินดินเป็นเออ
เนินดิน
เป็นเนิน
เนินดิน
ใหญ่ๆเนาะเป็น ก็เป็นโพนอะ <laughs> ภาษาบ้านเรา
โอเค หัวโพนนะคะ ไม่ใช่ต้นมะยม
เออเออได้หัวโพนนะครับไม่ใช่ต้นมะยมนะครับ
เออ
อ่ะโอเคค่ะ
โอเคครับ
เก็ตนะพี่นาที
เคสละ
ถ้าถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวพาไปไปดู มีเยอะ เดี๋ยวพาพี่นาทีไปดู
ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
โอเค
ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ฮะ
ภาษาไทยไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ พี่แอน ภาษาไทยเรียกว่าอะไร หัว
เนินดิน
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 ไปดูคำแปลมา
พี่นาที ถ้าป้าบอกว่าเนินดินนี่จะเข้าใจไหม
อ๋อ
เออ
ไม่เข้าใจเหมือนเดิมใช่ไหม
เออใช่
หัวโพนยิ่งเลวใหญ่ทุกคน
อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก็ประเด็นหัวโพนของเรานะคะทุกคน <laughs> วุ่นวายกันไปทางบ้านเลยนะคะ
เนินดินกะบ่เข้าใจ
ก็หัวโพนเออเนินดินก็มีเขาเจอคือเดียว โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ